ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น เล่นกันไปเล่นกันเลย กดไปแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ยแล้ว เฮ้ย นี่เราได้แล้วนะครับ โอเคผมเล่นกากหน่อยนะครับ ในเกมผมก็เล่นแบบกากๆให้ดู ผมอ่อนแอผมก็จะมาโชว์ตัวนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ผมมีแค่2ตัว ตังค์ผมไม่เยอะเท่าไหร่ นี่อันนี้เข้าใหม่ นี่อันนี้เข้าใหม่นะครับ นี่ อันนี้ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปเล่นอีกรอบนะครับ ตัวเมื่อกี้ผมเผยชนนะครับโทษทีครับ ตรงนี้อาจจะ ยากหน่อยนะครับ ได้แล้ว ได้อะไรอ่ะมันเรียกอะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะ เอาเก็บไม่หมดนะครับ เก็บไม่หมดนะ กุญแจสุดท้าย สุดท้ายนี่คือกุญแจสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้ว ยังไม่หมดเลย สำหรับวันนี้หายไม่เยอะนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมครับ